คลิปนี้แล้วก็ทุกๆคนที่ได้มีโอกาสดูคลิปนี้และเรียนรู้จากคลิปนี้ในลำดับต่อไปนะครับ จะขอ กล่าวก่อนเลยว่า สีแดงเราจะทำโครงเส้นด้านบนนะครับมันเป็นส่วนที่เส้นเล็ก และไมโคร micro blade ก็เล็กด้วยส่วนสีเขียวเพื่อนๆจะเห็นว่า micro blade จะหน้ายาวกว่าเราจะ create ใต้ท้องคิ้วครับซึ่งก็ก็ให้จำง่ายๆเลยก็คือ micro blade สั้นให้ create ด้านบน micro blade ที่ micro blade ที่หน้ากว้างกว่าหรือยาวกว่าให้ทำโครงคิ้วหรือหางคิ้วนั่นเองเหตุผลง่ายๆก็คือเพื่อให้ ตรงตัวคิ้วหรือหางคิ้วมีความคมชัดมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยว ไปดูกันเลยว่างานที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค Hello everyone. Hello guys. เพื่อนๆจะเห็นว่า microblade ที่มันเป็นเล็กๆนะครับมันไฟมันแบบเล็กกว่าเนี่ยมันก็จะ ทำให้งานของเราเนี่ยง่ายขึ้นครับ จะกรีดแบบว่าไปกลับก็ได้นะครับ หรือว่ากรีดแบบว่าไปด้านใดด้านหนึ่งก่อน แต่ว่าจริงๆแล้ว การตวัด microblade จากในออกนอกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ดูอ่อนช้อยกว่าอ่อนหวานกว่าและธรรมชาติด้วยครับ ขอบคุณ อุปกรณ์สักคิ้ว B'leo มากๆเลยครับวันนี้ที่เป็นผู้สนับสนุนแล้วก็สีจาก B'leo สวยมากๆเลยครับทุกคนจะเห็นว่าสีคิ้วคือดูดีเป็นธรรมชาติมากๆเลย